อาสาสมัครทหารพรานสนุนเนินกระโทกบันทึกเหตุการณ์สำคัญในช่วงนี้ไว้ว่า เราอยู่ในกองร้อย B3 ใช้เวลาบุกป่าฝ่าดงดิบแห่งนี้มาตลอด 48 ชั่วโมงไม่ได้พักผ่อนเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าจะต้องเข้าตีฐานแห่งนี้ให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ต่อจากนั้นยังมีภารกิจต้องนัดพบกับกองร้อย B2 ซึ่งอยู่ห่างจากค่ายคอมมิวนิสต์แห่งนี้ประมาณ 2 กิโลเมตร การเดินทางเต็มไปด้วยความยากลำบากไหนจะป่าที่หนาทึบสัตว์ร้ายตั้งแต่ทากตัวเท่านิ้วชี้งูจงอางกับระเบิดที่คอมมิวนิสต์วางไว้เสียจนเราไม่สามารถเคลียร์ได้นอกจากนี้ยังต้องระวังหน่วยซุ่มยิงและกำลังจรยุทธ์ของฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่กระจายกำลังอยู่ทั่วไปอีกด้วย ความรกชัฏของป่าและแมกไม้ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ในระยะไกลๆกว่าจะรู้กว่าจะเห็นก็เดินชนเอามันเสียแล้วเช่นกรณีฐานที่3ของฝ่ายคอมมิวนิสต์นี่เองพอเห็นฐานของมันเราก็เดินมาชนเอามันเสียแล้วป่าทั้งป่านอกจากจะเงียบในฐานของมันก็เงียบไปด้วยแรกทีเดียวทุกคนคิดว่ามันเป็นฐานร้างที่คอมมิวนิสต์ไม่ได้ใช้มาเป็นเวลานานแล้วสังเกตได้จากต้นไม้ก่อหญ้าที่รกรุงรังไปหมดสภาพของมันไม่เหลือร่องรอยว่าจะมีคนอาศัยอยู่ เมื่อได้รับคำสั่งให้ลุยเข้าไป10 นาทีแรกเราไม่พบสิ่งมีชีวิตอยู่เลยแต่ก็ยังระมัดระวังตัวอยู่เรากระจายกำลังทั่วไปแต่พอกำลังส่วนใหญ่ของเราเดินเข้าไปอยู่กลางฐานของมันเท่านั้นเสียงปืนของฝ่ายคอมมิวนิสต์ก็ปะทุขึ้นมาทันที ผมจำไม่ได้หรอกครับว่ามันยิงมาจากทางไหนรู้แต่ว่ามันยิงอยู่รอบด้านไปหมดแม้เราจะต่อสู้และยิงมันอย่างไรการยิงหนาแน่นของมันก็ยังคงดำเนินอยู่อย่างไม่หยุดเราหลงเข้าไปอยู่ในพื้นที่สังหารของมันเสียแล้ว ไม่ว่ากำลังของฝ่ายใดก็ตามเมื่อรู้ตัวว่าได้หลงเข้าไปอยู่ในพื้นที่สังหารแล้วยอมพบความเสียเปรียบเป็นประการแรกประการต่อมาคือขวัญจะผวาขึ้นมาทันทีและถ้าได้ผู้นำที่ไม่เข้มแข็งจริงๆแล้วก็เรื่องมันจะไปกันใหญ่ แต่ผบ.ร้อยคนนี้เป็นคนกล้าบ้าบิ่นเอาการเคยผ่านการรบมาโชกโชนแล้วเคยพบปัญหาและเหตุการณ์เฉพาะหน้ามานับครั้งไม่ถ้วนเมื่อเห็นเหตุการณ์แปรสภาพออกมาเช่นนี้ก็สั่งการทันที ถอนตัวมาทุกคนเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ไม่ต้องกลัวอย่าขวัญเสียออกไปให้เร็วที่สุดฉันจะถอนตัวเป็นคนสุดท้ายเร็วเข้า มันไม่ใช่การง่ายที่จะทำได้อย่างที่สั่งเพราะว่าคอมมิวนิสต์ยิงถล่มอยู่ทุกด้านแน่นอนมันต้องยิงอุดช่องโหว่กับเวลาที่เราต้องการถอยออกมาเหตุการณ์ในตอนนั้นมีความสับสนมากทีเดียวกำลังของเราไม่สามารถทำการยิงได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยพวกที่ตกใจกว่าจะคุมสติได้ก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกันช่วงนี้เองที่ฝ่ายเราหลายคนถูกยิงอยู่ตรงนั้นนอกนั้นยิงพลางถอนกำลังออกมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เพราะยังดีจรวด RPG ของฝ่ายเราไม่ยอมตกใจด้วยอีกประการหนึ่งพลยิงจรวด RPG อยู่ห่างจากบริเวณที่ปะทะใกล้พอสมควรเมื่อเห็นเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปเขาก็ไม่รอช้าตะบัน RPG เข้าใส่อย่างไม่ยอมนับฤทธิ์เดชของ RPG ทำให้กำลังของฝ่ายคอมมิวนิสต์กระจุยกระจายไปเหมือนกัน ช่วงระยะที่ RPG ทำการถล่มนี้เองกำลังของเราส่วนใหญ่ก็สามารถหลุดพ้นจากพื้นที่สังหารของมันได้ ปัญหาที่ตามมาและเรารู้ได้ในภายหลังก็คือมีคนของเราที่บาดเจ็บ2หรือ3คนยังตกอยู่ในบริเวณพื้นที่สังหารไม่สามารถนำออกมาได้เขาต้องได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัสอย่างแน่นอนผบ.ร้อยรู้เรื่องนี้เขาก็สั่งปรับกำลังใหม่ทันทีส่งกำลังทหารพรานจู่โจมเข้าอีกระลอกหนึ่งทั้งสำทับว่าต้องเอาพวกเราที่บาดเจ็บออกมาให้ได้ ในขณะที่กำลังส่วนแรกของ B3 จู่โจมเข้าไปเราก็ส่งกำลังย่อยอีก2ส่วนมุ่งเข้าสู่ฐานทั้ง2ทิศทางเพื่อลวงข้าศึกทำให้ข้าศึกภาวะพะวงเราได้รับการต่อต้านอย่างเหนียวแน่นที่สุดเราถูกทั้งปืนครกจรวด RPG รวมทั้งปืน M79 ถล่มออกมาราวกับห่าฝน ตามแผนการเดิมเมื่อสามารถตีฐานที่มั่นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์แห่งนี้ได้แล้วเราจะลุกคืบหน้าต่อไปแต่เมื่อมีปัญหาเช่นนี้เกิดขึ้นแผนต่างๆของเราก็เรียกว่าเกือบจะเสียหมดด้วยซ้ำสิ่งที่เรากระทำอยู่ขณะนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าเราไม่สามารถจะทอดทิ้งเพื่อนร่วมตายของเราได้ไม่ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือตายแล้วเราต้องเอาเขาออกมาให้ได้คอมมิวนิสต์คงอ่านความตั้งใจของเราออกในข้อนี้จึงแบ่งกำลังออกมาเพื่อยันกำลังกับหน่วยทั้งสองของเรา เราถูกยิงตรึงไว้จนไม่สามารถเคลื่อนตัวเข้าไปได้กว่าจะขยับตัวเข้าไปได้แต่ละก้าวก็ทั้งยากและเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วเหลือเกิน 17 นาฬิกาเข้าไปแล้วฟ้ามืดขึ้นมาทันทีนอกจากนี้ฝนยังเป็นใจตกลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตาเรายอมรับว่าเราไม่สามารถจะรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราขณะนี้นั้นมันจะเป็นเช่นไรจะออกหัวหรือออกก้อยก็ไม่รู้ กำลังของ B2 เคลื่อนที่มาช้ามากทั้งนี้เพราะความทุรกันดารของพื้นที่นั่นเองในขณะที่เรารบอยู่อย่างโดดเดี่ยวในขณะที่ความได้เปรียบของเรายังไม่ปรากฏขึ้นแม้แต่น้อยและในขณะที่เรากำลังอ่อนล้าเต็มทนนั่นเองกองร้อยทหารพรานจู่โจม B2 ก็มาถึง มันเป็นเวลาที่มืดมากแล้วแรกทีเดียวความเห็นพวกเราส่วนใหญ่ต้องการตรึงกำลังเอาไว้ก่อนตอนเช้าค่อยว่ากันใหม่แต่ผบ.ร้อย B2 กับผบ.ร้อย B3 มีความเห็นพ้องต้องกันว่าต้องเข้าตีต่อไปจะไม่ยอมให้กำลังฝ่ายคอมมิวนิสต์ได้พักผ่อนแม้แต่นาทีเดียวเราจะไม่ยอมให้คอมมิวนิสต์ปรับกำลังหรือเปลี่ยนยุทธวิธีสู้กับเราในรูปแบบใหม่ไม่ว่าในขณะนี้เราจะเป็นฝ่ายได้เปรียบหรือเสียเปรียบก็ตามเราจะลุกรบให้ถึงที่สุดระยะนี้เราผ่านพ้นความเสียเปรียบมาแล้วเราออกมาพ้นจากพื้นที่สังหารเป็นผลสำเร็จและกองกำลังทหารหน่วย B2 ก็เข้าสมทบแล้วเป็นโอกาสที่เราจะเผด็จศึกได้ เมื่อเป็นที่ตกลงกันตามแผนการแล้วกองร้อย B2 ก็เข้าโอบล้อมอีกด้านหนึ่งเป็นรูปครึ่งวงกลมเมื่อผสมเข้ากับกองร้อย B3 จะเป็นรูปวงกลมที่สามารถปิดล้อมไม่ให้กำลังฝ่ายคอมมิวนิสต์หักด่านเราออกไปได้สิ่งที่เราต้องการเอาคืนมากที่สุดคือเพื่อนทหารพรานที่บาดเจ็บสิ่งรองลงมาคือการทำลายฐานและชีวิตฝ่ายคอมมิวนิสต์ให้หมดไปพลุส่องแสงจำนวนหนึ่งถูกกำหนดขึ้นเมื่อเราจำเป็นต้องใช้แต่ถ้าเราไม่สามารถใช้พลุส่องแสงได้เราจะจู่โจมเข้าไปทั้งที่มืดสนิทอย่างนี้เราคิดเอาไว้ว่าอย่างช้ารุ่งสางของวันใหม่เราจะสามารถเผด็จศึกครั้งนี้ได้ สัญญาณการเข้าตีและทำการรบของกองร้อย B2 เริ่มต้นขึ้นเป็นเครื่องปลอบขวัญและบำรุงขวัญให้กองร้อย B3 รู้ได้เป็นอย่างดีว่าต่อไปนี้จะไม่ต้องรบอย่างโดดเดี่ยวอีกแล้วจรวด RPG ถูกยิงเบิกทางเข้าไปทุกด้านเสียงระเบิดกึกก้องเหมือนฟ้าผ่าลงมาไม่มีผิดมันถล่มเข้าป้อมบังเกอร์ของพวกคอมมิวนิสต์อย่างหนักเราจะเว้นไว้ตรงที่คิดว่าคนของเรานอนเจ็บและกำลังรอคอยการมาช่วยเหลืออยู่ทั้งสองกองร้อยมีความเห็นตรงกันว่าเราไม่สามารถยิงพลุส่องแสงได้เลยเพราะภูมิประเทศรอบฐานของมันนี้มีต้นไม้ใหญ่น้อยปกคลุมอยู่ทั่วจึงเกิดปัญหาขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นเราจะทำเหมือนพลุสะดุดได้หรือไม่โดยเอาพรานไพรของเราสองคนไต่ต้นไม้ใหญ่ขึ้นไปวางพลุเราใช้เชือกกระตุกแสงสว่างจะพอทำให้สามารถเห็นทั่วบริเวณได้เป็นอย่างดีมีเสียงบอกว่าก็น่าลองดู ทหารพรานกองร้อย B2 และ B3 ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการนี้โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เรียกว่าถ้าไม่ถูกยิงตายเสียก่อนก็จะทำงานนี้ได้เป็นผลสำเร็จ พรานไพรสองคนขึ้นต้นไม้ไปแล้วพร้อมด้วยพลุส่องแสง5ดอกก่อนพลุแสงสว่างจะถูกจุดปืนครกและจรวด RPG ได้รับคำสั่งให้ยิงทำลายบังเกอร์ป้อมปืนและคลังแสงฝ่ายคอมมิวนิสต์ทันทีเป็นการยิงอย่างไม่ต้องนับเสียงระเบิดของกระสุนปืนครกและจรวด RPG ช่วยให้เราสามารถมองเห็นพื้นที่ได้อย่างสบาย หน่วยจู่โจม6คนได้รับคำสั่งให้เคลื่อนตัวเข้าในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือทหารพรานที่ได้รับบาดเจ็บนอกจากนั้นมีพลวิทยุติดตามไปด้วย15 นาทีต่อมาการวางพลุส่องแสงบนต้นไม้ก็เรียบร้อยสายโยงจากตัวพลุโรยลงมาถึงพื้นดินพร้อมจะกระตุกเมื่อได้รับคำสั่งนานพอดูวิทยุสนามจากหน่วยจู่โจมทั้ง6คนจึงเริ่มทำงาน
B3 ได้ยินแล้วตอบด้วย ได้ยินชัดเจนมากเข้ามาได้ เราเข้ามาในพื้นที่ของมันสำเร็จแล้วกำลังหาคนเจ็บของเราอยู่ยังค้นหาไม่พบแต่ต้องเอาออกมาให้ได้ดีเร่งมือหน่อยต้องการพระจันทร์เมื่อไหร่ก็บอกมา
พระจันทร์หมายถึงพลุส่องแสงนั่นเองเราต่างรู้กันได้เป็นอย่างดีว่าการค้นหาคนเจ็บในบริเวณที่ปะทะขณะที่ค่ำมืดออกอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องที่กระทำกันได้ง่ายนักดีไม่ดีคนของเราทั้ง6อาจถูกฆ่าตายเสียอีกด้วยนอกจากนี้ถ้าถึงคราวซวยอาจถูกกระสุนปืนพวกเดียวกันเองอีก เราเปิดเครื่องวิทยุสนามไว้เราเตรียมทุกอย่างให้พร้อมสามารถอำนวยความสะดวกให้แก่พวกเขาเหล่านั้นได้ทุกเมื่อเราไม่รู้เหมือนกันว่าถึงคราวจำเป็นพลุส่องแสงมันจะสามารถส่องแสงได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่า ในขณะที่พลุส่องแสงสว่างขึ้นมานั้นคนของเราจะสามารถนำคนเจ็บออกมาจากบริเวณที่ปะทะได้เป็นผลสำเร็จหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเราจะสามารถให้การคุ้มกันผู้ที่นำคนเจ็บออกมาได้หรือไม่ก็ยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งและในขณะที่ผู้ส่องแสงกำลังสว่างอยู่นั้นฝ่ายคอมมิวนิสต์อาจใช้ช่วงเวลาเหล่านั้นยิงและสังหารทั้งคนเจ็บและคนช่วยของเราอีกก็ได้เหล่านี้ล้วนเป็นปัญหาน่าห่วงใยทั้งสิ้น อาสาสมัครทหารพรานกลิ่นจารึกผู้อยู่ในเหตุการณ์ความเป็นความตายในครั้งนั้นเล่าให้ฟังว่า ผมเป็นหนึ่งใน6คนที่บุกเข้าไปในพื้นที่แห่งความตายพื้นที่นั้นถ้าจะถามความรู้สึกผมนะเห็นต้องสารภาพไว้ชั้นหนึ่งก่อนว่าเรื่องกลัวตายมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นในใจพวกเราครับแต่ก็สามารถทำให้ความกลัวมันพ้นจากใจไปได้เพราะว่าพวกเรา2หรือ3คนเจ็บอยู่ในนั้นเราไม่รู้หรอกเขาจะเป็นหรือตายหน้าที่ของเราคือต้องเอาเขาออกมาให้ได้ในขณะที่ฝ่ายคอมมิวนิสต์ก็ยิงใส่พวกเราหนักที่สุดเลยพวกเราคนหนึ่งผมจำชื่อเพื่อนไม่ได้แต่เราเรียกเขาว่าไอ้แหว่งเพราะหูเขาแหว่งข้างซ้ายไอ้แหว่งเป็นคนนำทางเข้าไปปืน M16 พวกเรา6กระบอกเตรียมยิงนำเลยถ้าหากว่ากำลังฝ่ายคอมมิวนิสต์จะจู่โจมเข้ามาเล่นงานแต่เราก็ได้รับคำสั่งไม่ให้ยิงโดยไม่จำเป็นอยู่ดีเว้นแต่ว่าจวนตัวเท่านั้น ความมืดบริเวณนั้นก็เป็นที่กังวลใจกับพวกเราหลายอย่างเลย1คือเราไม่สามารถมองเห็นพื้นที่ได้เลย2เรามีโอกาสถูกยิงหรือถูกถล่มได้ทุกวินาที3ความตายรอเราอยู่ข้างหน้าแน่ๆแต่อย่างไรก็ตามเราก็พยายามที่จะคืบหน้าเข้าไปช้าๆระมัดระวังที่สุดเราสั่งให้พลวิทยุตามเราไปห่างๆอย่างน้อยก็สงวนชีวิตเขาไว้รวมทั้งวิทยุสนามด้วยเพื่อการติดต่อกำลังส่วนใหญ่ของเราที่รออยู่ข้างนอกและอีกประการหนึ่งก็คือพลวิทยุสามารถมองเห็นการยิงของฝ่ายคอมมิวนิสต์ได้ดีกว่าเราเมื่อถึงเหตุการณ์ตอนนั้นพลวิทยุอาจใช้ปืนยิงคุ้มกันเราหรือยิงปะทะกับมันก็ได้แต่ก็ไม่ควรเกิน10หรือ15นาทีผู้กองร้อยสั่งไว้อย่างนี้ในการค้นหาเพื่อนของเรา2หรือ3คนเราคนหนึ่งก็ถามว่าถ้าหาไม่พบจะให้ทำอย่างไร ความมืดมิดของบริเวณพื้นที่สร้างความกังวลใจหลายประการ 1. เราไม่สามารถมองเห็นพื้นที่ได้เลย 2. เรามีโอกาสถูกยิงหรือถูกถล่ม 3. ความตายรอเราอยู่ข้างหน้าแต่กระนั้นเรายังคงพยายามคืบคลานเข้าไปข้างหน้าอย่างช้าๆระมัดระวังที่สุดเราสั่งให้พลวิทยุเพียงแต่ตามเราไปห่างๆอย่างน้อยก็สงวนชีวิตของเขาและวิทยุสนามเอาไว้เพื่อการติดต่อกับกำลังส่วนใหญ่ของเราที่รออยู่ข้างนอกอีกประการหนึ่งพลวิทยุจะสามารถมองเห็นการยิงของฝ่ายคอมมิวนิสต์ได้ดีกว่าเราเมื่อถึงเหตุการณ์ตอนนี้แล้วพลวิทยุอาจใช้ปืนยิงคุ้มกันเราหรือยิงปะทะกับมันได้ แต่ก็ไม่ควรเกิน10หรือ15นาทีนะเพราะผู้กองร้อยสั่งไว้อย่างนั้นโดยในการค้นหาเพื่อนตายของเรา2หรือ3คนนี้เราคนหนึ่งถามว่าถ้าหาไม่พบจะให้ทำอย่างไรผู้กองร้อยตอบกลับมาว่าต้องหาให้พบไม่เช่นนั้นไม่ต้องกลับมาเราด่าผู้กองร้อยอยู่ในใจแต่คำสั่งก็ต้องเป็นคำสั่งบัดนี้เรากำลังเผชิญหน้ากับความเป็นความตายและกระสุนปืนที่วิ่งผ่านไปผ่านมาเราแยกย้ายกันไปคนละทิศละทางตกลงกันไว้ว่าเมื่อถึงเวลา15นาทีเราต้องมาเจอกันที่นี่และจะไม่มีใครรอใครเราจะผละจากฐานของมันทันทีพลวิทยุจะต้องซุ่มซ่อนอยู่บริเวณนี้เพียงคนเดียวพร้อมด้วยเครื่องวิทยุและ M16 อีก1กระบอกจึงแบ่ง M26 ไว้ให้เขาติดตัว4ลูกเราคิดกันไว้ว่าถ้าได้ยินเสียงระเบิดจากเขาดังติดต่อกันหลายลูกเมื่อใดก็แน่ใจว่าเขาเข้าตาจนแล้วเราจะรีบมาช่วยเขาทันที กลิ่นจารึกเล่าต่อว่าตอนนี้เองที่เราต้องจากกันไม่มีใครรู้ว่าในอีกไม่กี่นาทีต่อไปนี้ใครจะอยู่หรือใครจะตายโหง ใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีเราก็พบเพื่อนเราคนหนึ่งนอนเจ็บอยู่ในพงหญ้าเขาปิดตัวอยู่ไปมาเขาบอกว่าเขาถูกยิงที่โคนขาเลือดไหลตลอดเวลาเลยเราใช้ผ้าพันแผลพันให้เขาโดยเร็วที่สุดเราให้เขากินยาแก้ปวดไป2 เม็ดแล้วเราก็ให้เขาถือปืนไว้ให้มั่นจัดการลากตัวมายังที่นัดหมายทันที1 คนแล้วที่เราสามารถตามตัวได้พบแต่ยังอยู่อีก1 หรือ 2 คนซึ่งเรายังไม่แน่ใจว่าจะพบหรือไม่ ขณะที่เรารอด้วยความกระวนกระวายใจนั่นเองเพื่อนเราอีก2 คนก็ลากเอาร่างเพื่อนที่บาดเจ็บมาถึงพอดีพร้อมกับเพื่อนที่ให้การคุ้มกันยังขาดอยู่อีกเพียงคนเดียวเท่านั้นเราจึงจำเป็นต้องรอเพราะเวลายังเหลืออยู่อีก4 นาทีแต่พวกเราต่างถกเถียงกันว่าไม่ควรจะรอคนเพียงคนเดียวเพราะคนเจ็บอ่อนระโหยโรยแรงต้องได้รับการรักษาโดยเร็วที่สุดแต่ก็มีเสียงให้ความเห็นขึ้นมาว่าตามคำสั่งเราต้องรอให้ถึงเวลาเสียก่อนเพราะฉะนั้นเราจึงต้องรอต่อไป กระทั่งครบเวลา15 นาทีเราไม่สามารถรอได้อีกต่อไปแล้วพอดีพลวิทยุพูดต่อไปว่า
เราได้ตัวพรานไพรที่บาดเจ็บทั้งหมดครบ3 คนแล้ว
ก็มีเสียงตอบกลับมาว่า
แล้วทำไมไม่ออกมาอีก
เราจึงตอบกลับไป
ยังเหลือกำลังของเราอีกคนหนึ่งยังมาไม่ถึงออกมาก่อนออกมาเดี๋ยวนี้อีกคนหนึ่งค่อยพูดทีหลัง
เราตกลงกันว่าจะออกไปอย่างมืดๆเห็นจะไม่ได้เพราะจะต้องแบกคนเจ็บออกไปด้วยทำให้ไม่สามารถยิงได้อย่างถนัดควรจุดพลุนำทางเพื่อให้เห็นถนัดและยิงคุ้มกันให้เราด้วย หลังติดต่อกันทางวิทยุสนามก็ได้รับความเห็นชอบว่าจะจุดพลุให้ในอีก2 หรือ 3 นาทีต่อมากำลังส่วนใหญ่ก็ได้รับคำสั่งให้พร้อมรบที่หมายคือการยิงคุ้มกันให้แก่กำลังของเราที่จะเอาคนเจ็บออกมาให้ได้ พอพลุส่องแสงสว่างขึ้นไม่มีการล้างรอกันอีกต่อไปปืนทุกกระบอกยิงข่มและคุ้มกันอย่างหนักคนของเราพยายามแบกร่างที่บาดเจ็บของเพื่อนร่วมตายรวมทั้งลากตัวออกมาอย่างรวดเร็ว ใกล้ที่จะออกนอกฐานสำเร็จอยู่ลอมล่อแล้วกำลังของเราอีกส่วนหนึ่งชาร์จเข้าไปช่วยส่วนหนึ่งยิงอย่างไม่ยั้งอีกส่วนหนึ่งช่วยกันดึงร่างคนเจ็บออกมาจนเป็นผลสำเร็จแต่คนของเรายังเหลืออยู่ในฐานอีกคนหนึ่งเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาไปติดอะไรหรือถูกยิงตายเสียแล้วแต่เราก็ได้ยินเสียงผิวปากดังขึ้นแบบส่งรหัสเสียงส่งรหัสกระท่อนกระแท่นเต็มทีแต่พอจับใจความได้ว่ากำลังเอาคนเจ็บออกมาช่วยคุ้มกันให้ด้วย เราต่างเต็มไปด้วยความสงสัยอย่างยิ่งก็เรารู้นี่นะคนของเราเจ็บเพียง2 หรือ 3 คนเท่านั้นนี่ได้มาครบแล้วทำไมยังมีคนเจ็บหลงเหลืออยู่อีกเราคิดว่ามันเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้เท่าๆกันพลุส่องแสงยังเหลืออยู่อีกเพียงลูกเดียวเท่านั้นปัญหาจึงอยู่ที่ว่าด้วยเวลา3 นาทีเช่นนี้เขาจะสามารถออกมาได้ปลอดภัยหรือไม่ หลังจากส่งรหัสด้วยการผิวปากจนเป็นที่เข้าใจกันทั้งกำชับไม่ให้เขาผิวปากตอบพลุส่องแสงก็ถูกจุดสว่างนวลขึ้นทุกคนเห็นเขาแบกร่างคนเจ็บวิ่งตุปัดตุเป๋มาอย่างรวดเร็วมีเสียงปืนคอมมิวนิสต์ยิงไล่หลังมาอย่างกระชั้นชิดเราจึงยิงคุ้มกันให้แก่เขาอย่างหนัก ท่าที่แบกคนเจ็บไว้บนบ่าและปืนของเขาที่ยิงออกมาเป็นระยะระยะบอกให้รู้ว่าเขาพยายามประคับประคองคนเจ็บมากกว่าห่วงตัวเองเขาไม่มีเวลาจะหลบหลีกหรือพักเหนื่อยอีกต่อไปมีทางเลี่ยงอยู่ทางเดียวเท่านั้นคือวิ่งมาข้างหน้าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ในขณะที่ปืนในมือของเขายิงไปขวาทีซ้ายที เขาสามารถพาคนเจ็บออกจากพื้นที่อันตรายได้เป็นผลสำเร็จหลังจากที่เขาค่อยๆเอาคนเจ็บวางกับพื้นเขาก็นอนแผ่หลามหมดแรงอยู่ตรงนั้นแต่ก็มีสีหน้าภูมิใจ หมอสนามตรวจแผลคนเจ็บทุกคนแล้วบอกว่าอาการไม่สู้สาหัสนักแต่ถ้าสามารถนำส่งโรงพยาบาลได้เร็วเท่าไหร่จะยิ่งทำให้คนเจ็บของเราทั้ง4คนปลอดภัยมากขึ้นชั้นแรกนี้หมอสนามให้ยาห้ามเลือดและมอร์ฟีนเพื่อประทังความเจ็บปวด ปัญหาที่ตามมาก็คือเราจะเอาสนามบินที่ไหนให้เฮลิคอปเตอร์ลงได้จำเป็นที่เราต้องเร่งถางป่าเพื่อสร้างสนามบินให้ฮอลงเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ กล่าวว่าเช้าตรู่ของวันใหม่เราต้องทำสนามบินเป็นการด่วนเรื่องการรุกคืบหน้าเพื่อเข้าสู่ฐานใหม่ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เห็นต้องพักเอาไว้ก่อน เราเลือกเอาไหล่เขาแห่งหนึ่งเพื่อการนี้ถึงแม้จะเป็นป่าหนาทึบมีต้นไม้ใหญ่ยากแก่การถากถางแต่ก็ไม่มีทางเลือกอีกแล้วส่วนปัญหาเฉพาะหน้าขณะนี้คือฐานปฏิบัติการแห่งนี้ซึ่งคอมมิวนิสต์จะไม่ยอมปล่อยเป็นอันขาดจึงเป็นเรื่องที่เราต้องจัดการอย่างใดอย่างหนึ่งลงไปให้เป็นที่เรียบร้อยและต้องเสร็จสิ้นก่อนเช้าตรู่ด้วยเพราะฉะนั้นกองร้อย B2 และ B3 จึงได้รับคำสั่งให้เผด็จศึกในทันที ปืนทุกกระบอกยิงเข้าใส่ทันทีพร้อมด้วยการลุกคืบหน้าเข้าไปในฐานอย่างไม่กลัวตายกลิ่นจารึกเล่าให้ฟังว่ามันไม่ได้ง่ายเหมือนอย่างที่เราบางคนเข้าใจหรอกนะครับไหนจะความมืดไหนจะกระสุนปืนทุกชนิดที่คอมมิวนิสต์ยิงเข้าใส่เราอย่างไม่หยุดยั้งออกอย่างนี้ไหนจะอาหารทั้งกลางวันและตอนเย็นที่ยังไม่ตกถึงท้องแม้แต่เม็ดเดียวผู้กองร้อยก็เพียงแต่สั่งมาทางวิทยุสั้นๆว่ารบไปกินไปก็แล้วกัน ข้าวเหนียวกับเนื้อเค็มเป็นอาหารสุดยอดของทหารพรานทุกคนแม้แข็งโป๊กแล้วแต่มันก็บรรเทาความหิวโหยได้เป็นอย่างดี ใช่แล้วเรารบไปกินไปต่อจากนี้เราก็สามารถรู้ได้ว่าข้าวเหนียวเนื้อเค็มทุกคนกินหมดแล้วพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าเราจะเอาอะไรมากินถ้าเราสร้างสนามบินไม่สำเร็จหรือถ้าสร้างเสร็จแต่ถ้านักบินเฮลิคอปเตอร์เห็นว่าไม่ปลอดภัยนักบินไม่ยอมเสี่ยงเอาเฮลิคอปเตอร์มาลงพลุส่องแสงก็ไม่มีการรุกรบของกำลังทั้งสองกองร้อยจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพื่อไม่ให้ต้องยิงกันเองประการหนึ่งและต้องระวังกระสุนปืนของฝ่ายคอมมิวนิสต์อีกด้วย จรวด RPG M79 M16 ถล่มทะลวงเข้าไปก่อนมันสามารถถล่มทลายที่มั่นบังเกอร์ของคอมมิวนิสต์ได้มากพอสมควรอย่างน้อยก็ทำให้คอมมิวนิสต์ไม่กล้าโงหัวขึ้นมาสู้กับเราได้อย่างถนัดมือนักวิทยุสนามสั่งการเป็นครั้งสุดท้ายว่า
พรานไพรจงทำให้ฐานคอมมิวนิสต์ละลายให้ได้